180เลย ผมมาอยู่กันตรงที่ลีโดใน ที่ ลีโดโลปิสคาเฟ่เนาะนี่ไงดูจากที่ด้านหลัง นี่มีโมนี่อยู่นั่นในนี่เองนี่ไง ผมไปถ่ายบิลบอร์ดในตรงที่ในหลัง Centerpoint Siam Square มาปุ๊บเนี่ย ก็มีคนเข้ามา feedback กันอยู่ครับว่าอยากให้ผมไปถ่าย ในคาเฟ่เนาะที่ของ ลีโด แล้วก็เลยมาเลยแล้วกันนะครับนี่เห็นอยู่ต้องขอโทษคนด้วยนะที่ ขออภัยจริงๆนี่ไง Love Sis Cafe เห็นไหม เอาเขาจริงๆนะร้านสวยอยู่พอสมควรเลยนะ โมเดฟิต Second Year Big Boy Birthday Project ดูสิ โอ้สวยนะโมนี่น้องโมนี่คือแบบโอ้โห ดูป้ายไฟดีๆดิ แล้วเขาจริงๆก็มีข้างในอยู่ด้วยก็นี่แหละ มีเซต A เซต B ให้ด้วยนะครับ1คูปองต่อ1เซตนะครับ สำหรับโมเน่1ชิ้นต่อ1คนอันนี้ก็จะได้เป็นที่รองแก้วก็เป็นน้องโมเน่ที่เป็นคนทำนะครับไม่ใช่แฟนคลับน้องโมเน่ <laughs> ดีก็ข้างจริงแล้วดูจากข้างนอกข้างในดูสวยมากอยู่พอสมควรเนี่ย นี่ก็แฟนคลับก็เข้ามาอวยพรวันเกิดเนาะ นี่ไง เอาเข้าจริงๆถือว่า เยอะอยู่พอสมควรเลยนะคนก็มาอวยพรวันเกิดเนี่ยน้องโมนี่ก็สำคัญนะจริงๆผมก็ยืนยันว่าก็สำคัญเหมือนกันเจน3นะ ขณะผมก็ชอบฟังเพลง First Rabbit อะไรอย่างด้วยเอาละเดี๋ยวถึงกันนั้นเดี๋ยวผมอยากจะไปซื้อน้ำเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเป็น gift set ของที่เราไปถ่ายบิลบอร์ดวันเกิดแล้วกันเนาะไป โอ้แต่ว่าร้านน้ำดูสิ เฮ้ยเห็นแล้วจากทาน sweet premium chocolate เลยนะ แต่ว่ามีเมนูอื่นๆด้วย นี่ไง แต่ว่า จริงๆแล้วนะครับข้างนี้ไม่มีนะครับดังนั้นจะมีแต่ข้างขวาเนาะสำหรับบูธในคาเฟ่ของ โมเน่นะ เอาละเดี๋ยวถึงกันนั้นไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมเอาน้ำแล้วกัน อันไหนที่ว่าเป็น non coffee นะอันไหนที่เป็นช็อกโกแลตเอ่ย ผมว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาโกโก้ดีกว่าอันนี้เดี๋ยวผมคิดว่าเอาเป็นไอ้พรีเมียมดีกว่า
วันนี้ลูกค้ามาอีเวนต์ของโมเน่
<laughs> ใช่ครับใช่
เดี๋ยวลองติดต่อทางโต๊ะโซฟาดูเลยนะครับเขามีเจ้าบ้านจะมีเซ็ต giveaway ด้วย
ฮะ
เดี๋ยวลองติดต่อโต๊ะ
ลืมไปเลยนะ ใครที่อยากจะไปซื้อน้ำแนะนำให้ไปติดต่อที่ ในอันนี้แล้วกันเนาะ fan project package มันก็จะมีนี่ไง ก็แลกเครื่องดื่มที่ร้าน ได้เลยนะแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยน เป็นอันนี้ได้นะถ้างั้นก็เป็นคูปองนะ เอาล่ะ sweet premium choc แล้วกัน
ช็อกโกแลตนะคะ
ครับ ผมก็จะเอานี้แล้วกันนะครับสำหรับในอันนี้
เดี๋ยวผมเรียกเมนูออเดอร์นะครับ
ครับ ปึ๊บ
ซอสคาราเมลแมคคิอาโต้นะครับ
อันนี้หลังจากเรียบร้อยปุ๊บก็ แค่นี้เองคือจริงๆก็จะมีน้ำนะ อ๋อมันมีคูปองอีเวนต์ให้ ฟรี1อัน จริงๆดูคุ้มมากเลยนะ ผมเอาชุด A ไป1ชุดแล้วกันนะครับต้องขอบคุณ fan-made ของโมเน่จริงๆนะที่ทำให้แบบนี้ สวยนะ
ก็บอกแล้วให้รีบซื้อ ยังไม่ได้หรอ
ไง sweet premium chocolate นะครับจากร้าน Love Seas นะครับ ที่ Lido Cafe น่าทานมากเลยคือสวยด้วยแล้วคือแบบหวานๆกลมกล่อมด้วยนะ ใครอยากจะมาทานนะครับก็มาได้นะ น้องโมเน่ไปแล้วครับ